ดพี่น้อง มาหาหมอกินสิ 5 โมงแล้วยังบ่ทันได้แล้วอยู่ โอ้ย ฟ้าฝนก็สิตก ตกลัดทางแล้วล่ะ คิดว่า อยู่นี่ตกไปแล้ว โอ้ย ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าก็ฮ้องแฮง โอ้ คัก ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ยังบ่ทันได้แล้วเลย ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าฮ้อง ฟ้าผ่าพี่น้อง มืด สงสัยสิตกลัดทางนั่นล่ะ พู้น พู้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ คักพี่น้องเอ้ย สิได้กลับบ้านบ่บุนี่ ถ้ารับยาอยู่พี่น้อง มันยังได้แล้ว ลมก็แฮง พู้นน่ะ เสียงลม ลมแรงมาก เอา อยู่อั่น มาหาหมอเลยพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ ฝนสิมาอีก ตกไปแล้วรอบหนึ่ง สิมาอีกแล้วรอบหนึ่งบัดนี้ โอ้ย โอ้ย นายแต่ฟ้าล่ะพี่น้อง เหลี่ยมแฮง ฮ้องแฮงคัก เบิ่งติล่ะ จากที่ว่าคนหลายๆ เป็นว่าเบิดคนเหรอ ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ตกเรียบร้อย ฝนตกลัดทางแล้ว ค่ำพอดี